2 1เริ่ม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาโชว์การฝีมือมังกรจากกระดาษกันนะคะ เราจะเอาตัวแรกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่
น้องควีนทำมังกรจากกระดาษใช่ไหมคะ
เราทำจากกระดาษหลายสี
ค่ะสีแรกคือสีอะไรคะที่น้องควีนทำ
Yellow
Yellow คือสีเหลืองค่ะ
โอเค ตัวต่อไปนะคะ
ตัวต่อไปค่ะ
อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ pink
Pink สีชมพู
นี่นะคะมันจะเป็นแบบมังกรน่ารักมันทำจากกระดาษนะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะตัวต่อไปนะคะเป็นอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ นี่
สีฟ้าค่ะ
ให้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ นี่ด้วย
ค่ะนี่มีลวดลาย
โอเคเดี๋ยวจะตัวต่อไป
น้องควีนต้องขยับไปนิดนึงนะคะ
โอเคค่ะ ไอ้สีม่วงนะ ฮัลโหล
ต่อไปก็คือตัวที่4ค่ะ
ตัวที่สี่นะคะ ตัวที่สี่ จะเป็นสีม่วงนะคะมันจะเป็นแบบนี้
ค่ะตัวนี้เป็นสีม่วงอ่อน
เนี่ย อันนี้จะเป็นแบบตัวน่ารักน่ารักนะคะ
ตัวนี้น้องควีนทำเป็นแบบ2สีค่ะ
สาม อันนี้มันก็จะกลายเป็นน่ารักกับ
น้องควีนเอาสีฟ้ากับสีชมพูมาผสมกัน
มันจะกลายเป็น แบบน่ารักกับแบบน่ากลัวนะคะ
ไหนทำให้เพื่อนๆดูสิคะทำช้าๆค่อยๆอ้ามือดูสิคะนี่มีปากขอดูปากหน่อยค่ะ
เอ๊ะ
นี่แต่เราไม่ได้วาดลวดลายในปาก ตัวต่อไป
ตัวที่สองนะคะอันนี้สีเขียวอ่อน มาโชว์การฝีมือขอไปหน่อย
นี่ตัวนี้พี่พินทำให้น้องควีน
ป่ะ
เขียวอ่อนตัวสุดท้ายตัวที่7
เดี๋ยวตัวที่เจ็ดมาให้ดู เอาปากดีๆก่อน เริ่มนะ พอแล้ว นี่ไง
ว้าว ตัวนี้ มีหลายสีเลยค่ะมีสีอะไรบ้างคะเนี่ย
สี
มีสีเหลือง
ม่ว
สีม่วง
ง เขียว
สีเขียว
เหลือง ฟ้า
ทั้งหมดมี4สีเลยตัวนี้ผสมสีกัน
ตัวนี้มีขนตาเล่นนะคะ
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
ไอ้
ว้าวมีขนตา ตรงหูของเขาน้องควีนก็วาดเองเลย
เขา ของเขานั่นก็วาดเอง
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อเขากันนะคะ
โอเคค่ะ
ตัวนี้ชื่อว่าลูซี่นะคะ
ลูซี่เลยตัวสีสีลูซี่
เดี๋ยวจะไปเอาตัวที่ข้ามานะคะตัวนี้ชื่อว่าโกโก้
โกโก้
โกโก้นะคะเป็นมังกร ตัวนี้ชื่อว่าชาไทยแล้วกันนะคะ
ชื่อชาไทย
ไม่ใช่ ไม่ชา
โอเคค่ะชื่อมัทฉะ
ไม่ชาสีเขียวโอ้น่ารักมาก เราจะให้ตัวนี้ชื่อว่า หัวใจแล้วกัน เรียก ร่วงไปเลย ตัวนี้จะให้ชื่อว่าขนนะคะ
ชื่อว่าขน
ใช่
ทุกตัวอ้าปากได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ไหนคุณพ่อให้เพื่อนๆดูสิครับว่า ไหนขอถอดดูก่อนค่ะ ถอดดูก่อน นี่นะคะเพื่อนๆมันมีที่ให้สอดมือนะแต่ว่านี้น้องควีนเล่นจนจะพังแล้ว
ไม่พัง
เพราะว่าทำตั้งแต่เมื่อเช้านี่แล้วก็เราก็เอามือสอดเข้าไปใช่ไหมเอามือสอดให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่เอามือสอดเข้าไปแล้วก็ขยับปากค่ะดูสิทำมือยังไงฮะ ชึบชึบนี่สามารถงับของแล้วก็หยิบของได้
ใช่ เดี๋ยวจะเอาชื่อตัวต่อไป มีขนไป อาปากดีๆหน่อยจ้ะ ตัวนี้ชื่อว่ากาแฟแล้วกัน
ชื่อกาแฟ
เดี๋ยวจะไปตามมังกร เดี๋ยวเราจะตัวสุดท้าย ลากมาเลยอันนี้ ให้ตัวนี้ช่วยพาทีละการเรืองแสงได้ด้วย โอเคเพื่อนๆนะคะจบนะคะที่7ตัวนะคะ
ค่ะเจ้ามังกรกระดาษมีทั้งหมด7ตัวค่ะเพื่อนๆนี่
เพื่อน โชว์หน้าของเขาหน่อยค่ะ เพื่อนๆอันนี้เราซื้อมาจากที่ไหนคะถามหน่อยค่ะ
เราไม่ได้ซื้อมานะคะน้องควีนเราประดิษฐ์เอง แต่ว่ากระดาษซื้อมาจาก Mr. DIY ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองทำในคลิปกันได้นะคะบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบาย
เราบ๊ายบายหน่อย
ทำมือบ๊ายบายเลยค่ะ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย